อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง หกเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งสามสี่
สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันกรกนกเตมีเจต รถโม้ปูนได้เกี่ยวสายเคเบิลทำให้เสาไฟฟ้าล้มทับรถยนต์สามคัน พันตำรวจโทสุทธิชน ธงชัยภูมิ สารวัตรสืบสวน สอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางปู จังหวัดสมุทรปราการ ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถบรรทุกปูนเกี่ยวสายไฟฟ้า ล้มกีดขวางช่องทางจราจร และทับรถยนต์ที่สัญจรผ่านไปมาได้รับความเสียหาย ภายในซอยแพรกษา สิบเอ็ด มังกร ตำบลแพรกษา อำเภอเมือง จึงไปประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สมุทรปราการ ไปร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุได้พบรถบรรทุกปูนฮีโน่สีขาวทะเบียน แปดหนึ่ง หกหนึ่งสองห้า สมุทรปราการ จอดอยู่กลางถนน โดยมีสายเคเบิลเกี่ยวติดอยู่กับโม่บรรทุกปูน และพบร่องรอยลาก จนเสาไฟฟ้าซึ่งติดตั้งหม้อแปลงขนาดใหญ่จำนวน สี่ ต้น ได้โค่นล้มขวางทางจราจร และทับรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมาเสียหาย สาม คัน เป็นรถเก๋ง สอง คัน รถแท็กซี่ หนึ่ง คัน ทำให้รถยนต์ไม่สามารถผ่านเส้นทางภายในซอยได้ จึงต้องใช้เส้นทางอื่น โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ แต่ไฟฟ้าภายในหมู่บ้านนครทองและหมู่บ้านใกล้เคียงดับทั้งหมด สอบสวนเบื้องต้นนายเสด็จโพตนัง อายุ สามสิบห้า ปี คนขับรถโม้ปูนได้ให้การว่า ก่อนเกิดเหตุตนได้นำปูนเข้าไปส่งให้ลูกค้าในไซต์งานภายในซอยดังกล่าว และกำลังขับรถกลับเข้าสำนักงานที่อยู่ภายในซอยนาคดีใกล้บ่อขยะ มาถึงที่เกิดเหตุโดยที่ตนไม่ทราบว่าโม้ปูนท้ายไปเกี่ยวกับเสาไฟจนมีรถจักรยานยนต์ที่ขับตามหลังมาบีบแตรพร้อมส่งสัญญาณเรียกบอกให้จอด ตนจึงจอดรถลงไปดูก็พบว่ามีเสาไฟฟ้าล้มลงขวางถนน ได้รับความเสียหายดังกล่าว เจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวนายเสด็จผู้ขับขี่รถโม้ปูนมาทำการสอบสวน และเจรจาชดใช้ค่าเสียหาย ทั้งเจ้าของรถและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสมุทรปราการ พร้อมกับดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ค่ะและจากข่าวนี้นะคะ พระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไร เราไปติดตามกับพระคุณเจ้ากันค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร นี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดจากความประมาทไม่ระมัดระวังของผู้ขับรถ ความประมาทนั้นจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนของตัวเองและแก่ผู้อื่น ควรที่จะตั้งสติสักนิด คิดสักหน่อยก่อนที่จะทำอะไร แล้วชีวิตจะปลอดภัย เจริญพร
กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าค่ะสำหรับคติธรรม และในช่วงนี้นะคะ ทันข่าว ทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้ว ติดตามกันได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
นายจิรโชติ แก้วเสถียร มีจิตศรัทธาบริจาคปัจจัยจำนวนหนึ่งกองทุน หนึ่งพัน บาท โครงการรัก WBTV ร่วมอุปถัมภ์ทำบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนา เพื่อไม่ให้ WBTV จอดำ ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง หกเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งสามสี่